สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่อง Johnny Channel นะครับ วันนี้พาชมกล้วยไม้อีกประเภทหนึ่ง ได้เป็นเอื้องเงินหลวงนะ ผมยังไม่แน่ใจครับ ออกดอกแล้วที่บ้าน ดอกสวยมากครับ ตอนเช้าแดด ออกมา วันนี้แดด จัดหน่อยหนึ่ง นี่ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ถึงออกดอก ก็ออกบานยังไม่เต็มที่นะ ดู ดอกสีขาว ข้างใน ข้างใน ยังยังไม่บานเต็มที่นะฮะ จะมี สี สีเหลืองแล้วก็สีน้ำตาลข้างในนะ ถ้าบอก บานเต็มที่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็ยังยังไม่เต็มที่ สวยนะ ปลูกใส่กระถางธรรมดานะครับ ลำต้นก็จะเป็นแบบนี้ ลำต้นใหญ่มากนะครับ ก็เป็นลำใหญ่ สมบูรณ์มากเลย ดอกสวยมากครับ นี่ยังไม่ไม่บานเต็มที่นะครับ สังเกตที่กลีบ ยังไม่ยังไม่ บาน ยัง นี่ทนนะครับ ประมาณนี้ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะยังยังบานไม่ไม่ได้แค่นี้เอง น่าเป็นเอื้องเงินหลวง สวยมากครับ ครับ แล้วเจอกันอีกคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ